けてみろ。絶技。
สวัสดีครับ สวัสดีรอบที่3ครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ แฟลชประกายแสง NuTTy นะฮะ ไปนอนมาแล้วเพิ่งตื่นมากินข้าวนะฮะ ก็เลยถอดแมสได้ อันนี้ถ่ายระหว่างกินข้าวนะ ลืมจะสารภาพตรงนี้แล้วว่า ไอตอนนั้นอะลืม ทำไมคิดไม่ได้วะ ฮะ ยังไม่ได้เติมเลยเนี่ย เฮ้ย เพราะฉะนั้น คลิป2คลิปก่อนหน้านี้ดูที่ตัวไอด้านบนได้นะครับ 4ดาวเหรอ ฮะ 4ดาว 4ดาว อีกขาดอีก กี่เศษเอง เฮ้ย มากจริง ทำไมเราไม่เติมฮะ น้อง ไป เติมดิ มา อันแรก นั่นไง มาถึงก็ดวงดีเลยไง มาดิ สเต็ป นี่เท่าไหร่ 11 ใบเหรอ ต้องคำนวณดีๆนะ ต้องคำนวณดีๆ อย่าไปกดเผลอเลย โอ้โห นี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะ ตื่นมาเพื่ออย่างนี้เหรอเนี่ย ฮะ ตื่นมาเพื่อ อย่างนี้เลยเหรอเนี่ย ฮะ อย่านะ อย่านะ มาดิ มาดิ 10 ใบมาทำไมเนี่ย ไปแล้วตัง ไปแล้ว ไปแล้ว สตงสติ สตัง <laughs> มา มา ตื่นมาเสียตังค์ ไปดูช่อง RPGNN มานะ คุณอันดับ10อะ ช่องอันดับ10 คุณ RPGNN สิ ผมเข้าใจความรู้สึกเขาแล้วครับ มา แพ็คนี้ ไป 66 โอ้โห ได้เยอะสุดเลยป่าวะเนี่ย มันต้องอย่างงี้สิ อีกสักทีหนึ่ง อีกสักทีหนึ่ง ขออีกทีหนึ่ง ภาวนา ภาวนา ตัว 44 เฮ้ย อยู่ดีก็มาว่ะ อยู่ดีก็มาอีกเพิ่มอีก100ใบว่ะ เฮ้ย 143 เลยเหรอ <laughs> โอเค ตังตัดไป ช่างมัน ช่างมัน มา มันต้องขึ้น5ดาวให้ได้อะ เอาวะ อันนี้ไม่อะไรนะ คือ100ใบเนี่ยมันน่าจะออกนะ นี่ไง ฮะ อ๋อ ตกใจเชื้อโรคอีกแล้ว วัคซีนแมน เฮ้ย สุ่มให้น้องก็วัคซีนแมนออก สุ่มให้ตัวเองวัคซีนแมนก็มาว่ะ เฮ้ย ไปต่อ ถ้า SSR มันออกมาเร็วสักขนาดนี้ น่าจะอีกนานเลยกว่าจะออกนะ เอานะ เฮ้ย เป็นพิเศษอีกแล้วเหรอ ไอ้ยา
あれ、
ไอ้ยา
また1位の人来てないんだ。
จักรพรรดิเด็กอ่ะ ไปขึ้น5ดาวให้มันก่อนได้ไหม ขอไปขึ้น5ดาวให้มันก่อนได้ไหม
こんなに強くなったんです。
เฮ้ย
何それ、くだらないな。
เดี๋ยวลงคลิปว่าทำจักรพรรดิเด็กขึ้น5ดาว เฮ้ย มันสุดยอดจริงๆว่ะ เอ้ย
あれ、
เอ้ย
また1位の人来てないんだ。
อะไรเนี่ย เออ หน้าปกคลิป ทำจักรพรรดิเด็กขึ้น5ดาว อะไรของมึง มา ไปต่อ ไม่เอา ไม่เอา เดี๋ยวคนไม่กดเข้ามาดูนะ
俺は外から飛んできたんだ。
ทำอะไรของพี่ NuTTy เนี่ย อะไรเนี่ย ทำจักรพรรดิเด็กขึ้น5ดาว ไร้สาระชะมัด เออ สงสาร สงสารเลยแล้ว สงสาร ไปแล้วสมอง ไปแล้วสมอง
早速調査を始めます。
พี่ว่า พี่บ้าแล้วล่ะ บ้าแล้ว เติมเพื่อทำ เด็กดอก5ดาวให้ตายเถอะ
自分たちに
เออ
必要性がないと。
จะมีคนเข้ามาดูป่ะวะ ถามจริง
ついに究極のステロイド
ทำจักรพรรดิเด็ก5ดาวในวันที่ทาซึมากิมา เฮ้ย นี่มันคอนเทนต์อะไรเนี่ยฮะ เออ ฉัน ฮะ โอเค ตัวต่อไปจะมาแล้วนะ
あれ、
ตัวต่อไปทาซึมากิมาแล้ว
また1位の人来てないんだ。会いたかったのに。
แคปหน้าจอนี้ แคปหน้าจอ โอ้ย ไม่ใช่ โอ้ย ไปกันหมด
歯向かった者は必ずですのが。
เดี๋ยวเกะกะ โอ้โห เหลือ 53 ใบ คิดว่าจะได้ไหมอะ แย่จัดเลยอะ <laughs> แต่ตัวต่อไปมันการันตีแล้วนะ เดี๋ยวเราบอกนะว่าต้องเติมอีกอะ ไม่นะ ไม่นะ โอ้ย
ついに究極のステロイド上腕二頭筋。
เอาให้ทุกคนงงไปเลย นี่มันอะไรเนี่ย ฉันไม่อยู่ไม่ไหวจริงๆสินะ
地獄
ไม่ไหวแล้ว
の吹雪といったもんだ。
ไม่ไหวแล้ว เฮ้ย มาหน่อย โอ้โห ขอกดทีละใบได้ไหมอ่ะ ขอกดทีละใบได้ไหมอ่ะ
俺はここに来たんだ。
ฮะ เฮ้ย เฮ้ย
吹雪様、どちらへ？
ท้องเสียแน่เลยวะ เฮ้ย
あんた、永久なら心強いぜ。
คิดว่ามาไหม ไม่มาต้องเติมเพิ่มอีกนะ แย่จัดเลยนะ
トップブラックホール。
มังกรดินออก2ตัวพร้อมกัน กี่ล้านปีแสงเนี่ย ถึงทำได้เนี่ย
Z 字の怪人情報見たか？
吹雪様、どちらへ？
คิดว่าจะมาในกี่ตัวฮะ กี่ตัว ขำไม่ออกหรอกนะ <laughs> ขำไม่ออก ขำไม่ออกครับ
よし、我々は全力で応援だ。あんた、
ถ้าสมมุติไม่มีตั๋วดำมาก่อนเลยนะ ร้องไห้เนี่ย ร้องไห้เนี่ย โห ไม่ออกจริงว่ะ ไม่ออกจริงว่ะ ไปนี้กี่ตัว 108 108เอื้อ เอื้อ เฮ้ย ชื่อคลิปคงเป็นแบบ เออ ปิดคลิปเลยแล้วกัน ขอปิดคลิปเลยนะครับ